ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างลูกผู้ชาย เสธ.อ้ายพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์พร้อมทั้งประกาศจะลาออกจาก ประธานมูลนิธิเตรียมทหาร เหตุผลหลักน่าจะมาเรื่องน้อยใจที่ตัวเองทุ่มเทเสี่ยงชีวิตเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเพื่อต้องการพิทักษ์ปกป้องสถาบันเพราะมีหลักฐานชัดเจนว่าทักษิณชินวัตรล่วงละเมิดจาบจ้วงต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่ปรากฏว่าไม่มีปฏิกิริยาตอบรับจากน้องๆในกองทัพ เรื่องนี้ปล่อยให้ผ่านเลยไม่ได้หรอกครับรัฐบาลจะต้องเข้ามาดำเนินการว่าเป็นคลิปเสียงจริงหรือไม่จริงหากไม่จริงทักษิณก็จะได้แจ้งความหมิ่นประมาทเสธ.อ้ายแต่ถ้าจริงก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรส่วนประชาชนทั้งหลายเรื่องที่ควรจะขยายและติดตามต่อก็คือข้อเท็จจริงเรื่องนี้แหละครับสนธิญาณ ชื่นฤทัยในธรรมรายงาน